ครับ คนหลังเขา Channel นี่มาเสนอเมนูตำหน่อไม้ส้มครับ ตำหน่อไม้ส้มครับ ตำหน่อไม้ส้มกับทอดเนื้อ เดี๋ยวครับ ต้มหน่อไม้ส้มก่อนครับ จกหน่อไม้ส้มต้มก่อน หน่อไม้ส้มดองครับ เอาไปต้มครับ ครับ เดือดปุดๆๆ เลยครับ สุกแล้วครับ ต้มหน่อไม้ส้ม นะครับ ปิดไฟ รอให้มันเย็นครับ เอามาตำกันครับ ปิดไฟครับ ครับพี่น้อง ต้มเสร็จแล้วครับ เย็นแล้วครับ ครับ เอามาตำกันครับ เครื่องก็มีกระเทียม พริกครับ ต้นหอม ต้นหอม ชีหอมป้อมครับ ครับ ตำนำกันครับพี่น้อง มาตำกันครับ ตำพริกก่อนครับ ตำพริกนี่มันยาก กระเทียมครับ ไม้ลงเลยครับ น้ำหน่อยหนึ่ง ปลาร้าครับ ใส่ปลาร้า เป็นน้ำ แป้งนัว หรือผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ตำครับ โคเลโคเล ตำหน่อไม้ส้ม หรือตำหน่อไม้ดอง ชิมมันก่อนครับ ปาดมา ใส่ต้นหอม ต้นหอมผักชีลงไปเลยครับ คนเล คนเล เรียบร้อยครับ ชิมอีกครั้งครับ พอดีครับ ใส่จานผักนี่ครับ ครับพี่น้อง เรากินพร้อมกันครับ ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ตำหน่อไม้ดองครับ ตำหน่อไม้ส้ม บ้านผมเอิ้นนะครับ แซ่บๆครับ กินกับผัก ผักก็มีแตงกับมะเขือครับ ก็มีเนื้อแดดเดียวทอดครับ ทอดครับ <laughs> มาครับ กินกันครับ น้ำลายไหลแล้วครับ มาแซ่บๆกันครับ